คันมดแดงไม่ไหมเนาะ พี่น้องไปขุดมาเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องกับผักกระโดนนะทุกคนนะ
เมียไปขุด
<laughs>
พี่น้องเขาว่าเขาสิขุดมาให้กิน
ภรรยาเด้
คุณภรรยาผมไปขุด พี่น้องทุกคน นี่สดๆแมงจูจี้พร้อมเลยเนาะ ซอยจุแมงจูจี้ <laughs> แล้วก็อ่อมปลาโลเลวเนาะ อบปลาโลเลว ปลาไหลพร้อมทุกคน แจ่วส้มบ่นี่นะ
เออ ธรรมดา
คือบ่ใช่มะนาวใช่
บ่มี ไปแล้ว
นี่มันแกงเต็มอยู่
เป็นได้ละไข่ได้ละท้องอ่ะ
ยังไงก็เมื่อยเติบ
เป็นเนาะ พิษเนาะ งึดเนาะ
น้ำใส
ใส่บ้างนะกินอะไร
จะไปกินหน่อไม้แล้ว
มากิน
กินยามา 2 ปียังบ่ได้ขาดจักมื้อ
กินแต่แนวสดๆ แต่ละมื้อเนี่ย มดแดงไต่ยังว่าอยู่ เอาแมงจีรอจีน่ายเนาะ มาฝากมาต้อนพี่น้องมื้อนี้ คันส้มมดแดงเนาะ
กินแม่อยาก กินหมูด้วย
อยู่บ้านนอกคอกนาเฮา ตื่นเช้ามาแล้วไปหาอยู่หากินได้ทุกคน โคมันจุจี้เนาะ กุฏิรอจีน่าย กินกับข้าวเหนียวนึ่งเมื่อเช้านี่เนาะ ตัวธรรมดาเนาะ ข้าวครับ ตัวอ่อนนะ
เขาหน้าแหลงแน่น
ปีนี้มันก็ว่าไข่เขาไปแล้วเนี่ย
คนห้ามมันบ่ได้แดดแดดแดด เขาห้ามบ่ได้ขาดน้ำ
มาทุกคนมา กินจิโร่สดๆ คั้นส้มมดแดงเนาะ ไปขุดเมื่อเช้านี่
คันซีหุงซีหน่อย
เมียไปขุดเมื่อเช้านี่นะทุกคนนะ เมียดุได้เมีย ครับ ผักกระโดนทุกคน
โอ้โห เป็นมันงาม
แมงจุจี้พอนี่เนาะ
กระโดน
แช่น้ำมะนาวเรียบร้อย มาคั้นส้มมดแดงอีก แซ่บชุดยอดทุกคน ตอนกำลังใส่มันเริ่มมันกำลังดิ้นดองๆเนาะ ไปลู่ช่างบะแดงอีก ลู่ช่างบะแดงมันก็บ่เต้นน่ะ
กับใครมา พวกอีตาย
เนาะ
มันกินทั้งผีเลยเหรอ มันแบบว่า
ทอดกับพวกนี้
มันขัวบ่ไม่ใช่มันแบบบ่เอาผีเอา เดี๋ยวมันคือบ้านเขาบ่เนี่ยว่าบ้านเขามันต่าง
ทอดฉันกินแบบนี้กินบ่ได้บ่
อบปลาแล้วเนี่ย
เขาทอดบ่
อบแต่อินอบแต่ปลาไหลเนาะ อบปลารสแซ่บทุกคน อบเฉยเองอบจะปลาไหลเนาะ ไปหมดเลยเบิ่ง มืดเลย ไปดูหมดไปแล้ว พบมา กินได้นะดิบแต่มือ มันครับ ผมว่ากันหาคุณจะแค่เนาะแต่มือได้ปะนี้ คนคุดขาย
บ่พูดขาย
มันจะรอรู้ห้ามแดง
เขามากอกับพวกบุรพาของแสน
ปลาไหลน้อย ตัวใหญ่กินแต่เมื่อคืนนี่ทุกคน
ตัวอ้าวก็ให้ทำตัวทำสองตัว
ขี่ไปเรื่อยนะ
ใครให้มันเข้า
เอามั้งน้องเรา
ไล่เขานั่ง หาเอาไม่เอา
ก็เจ็บๆ
โอ้ยต้องมักเดี๋ยวผักกินหมดผักวันนะ
พักใดดิ